ลีเดมันดวลกับณรงค์ แต่ณรงค์สดกว่าลีเดมันตักเลยเสาสองมาเล็กดูดเข้าขวาแล้วยิงครับไปเข้าได้ครับ1-0ครับโอ้โหเอาจนได้ มาเล็กยาวาหาครับ
โอ้โหแล้ววิ่งไปดีใจกับแฟนๆ 17,909 คนในสนามเลยครับโอ้โห นี่แน่ต่อหน้าต่อตาป้ายแมวปีศาจครับโอ้โห แอนตี้ไคลแม็กซ์ไหมล่ะครับชูป้ายทดเวลาขึ้นมายิงเข้าเลยครับ ดูครับจากทางด้านของพิยอนลิดมันนะครับเอาบอลลงตรงนี้แล้วยิงเสาแรกครับ ยิงคมกริบเลยครับ ก็เปิดไม่เยอะโอ้โห ถ้าเป็นการ์ตูนบอกโดนแขนหักครับลูกนี้โอ้โห
ก็ยัดใส่เสาแรกเลยครับมาเล็กยาวาหาบ